ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองเชียงกง ถามกันมาเยอะเหลือเกินรถตู้มาตอนไหนรถตู้มายังจัดไปครับรถตู้ TOYOTA HIACE ผมบอกเลยผมซื้อคันนี้สุดยอดเลยผมเน้นสภาพนะครับเน้นสภาพเลยรถหลวงประมูลจากหลวงนะครับคันนี้ขับมาแต่บุรีรัมย์นะขับมาแต่บุรีรัมย์ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยปัดน้ำฝนออกทุกอย่างนะครับย้ำ เอฟ ซี นะว่าออกทุกอย่างผมว่าจะรีวิวตากแดดแหละแต่ว่ามันมันฮ้อนเลยมารีวิวในร่มดีกว่าอ่ะ ในร่มให้ เอฟ ซี ดูตรงๆเลย นี่นะครับใครหารถ หารถแบบว่ารถรับส่งนักเรียน รถแคมปิ้งรถบ้านรถนอนเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดราคาแบบ แบ่งปัน เอฟ ซี แล้วแบ่งปันอีกแบ่งปันแล้วแบ่งปันอีกเลยนะแบ่งปัน เอฟ ซี เอาแบบแบ่งปันจนให้ถูกใจ เอฟ ซี เลย นี่ รถตู้โตโยต้า เอาฝั่งด้านซ้ายก่อนเลยแล้วกันนี่ด้านซ้ายเรามาแล้วนี่ด้านซ้าย รถตัวจริงยืนสวยมากนะครับยืนสวยมาก ลูกค้าก็ถามหน้าร้านว่ารถตู้เฮียจะเปิดคลิปรถตู้ตอนไหนรถตู้เข้ามาหรือยังรถตู้มาตอนไหนนี่จะเปิดเปิดคลิปแล้วนะให้ เอฟ ซี เลยตามใจ เอฟ ซี เลยยางเป็นหนึ่งเก้าห้าขอบสิบสี่นะครับหนึ่งเก้าห้าขอบสิบสี่ สภาพยางเนี่ยผมบอกเลยว่าเหลือใช้สุดๆเหลือใช้มากนะครับ ขับดีนะ ขับดีขับมาแต่บุรีรัมย์ ให้ลูกน้องขับมาเลยเทสว่าเป็นไงบ้างเราขับเหมือนเราจะขายของให้ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี เนี่ยครับผมจะขายของผมจะบอกลูกน้องว่าลองขับว่าขับดีไหมเราต้องทำให้เหมือนรถรถตัวเองคือเหมือนเราอยากใช้งานอะถ้าเราว่าดีเราก็บอกลูกค้าได้นี่นะครับนิสัยผม อันนี้ฝั่งด้านขวานะครับฝั่งด้านขวา เอกสารประมูลนะครับ ประมูลออกจากหลวงเลย นี่ ให้ดูเต็ม ประตู ซับประตูฝั่งซ้าย แต่ซับประตูก็เอาเรื่องเลยนะ นี่ ซับประตู ซับสวยนะครับซับประตูสวยเลยคุยกันตามตรงว่าซับสวย นี่ ยังมีมาครบเลยเห็นไหม ประตูกลาง เลื่อนง่ายนะครับ เลื่อนง่ายออกง่ายประตูกลางคือเลื่อนง่ายออกออกง่ายมากเลยประตูกลางเบาะมีมาครบนะครับเบาะมีที่นั่งกี่ตัวเอ่ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแต่แถวแรกมีรอยขาดนะครับหนึ่งสองสาม โยกขึ้นโยกถอยได้หมดนะครับเนี่ย พูดแล้ว เดี๋ยวเปิดประตูสุดก่อนเวลาขึ้นมันจะได้ขึ้นแบบประมาณไหนนี่ ขึ้นได้ปกติขึ้นได้สบายเลยนะครับช่วงโยกขึ้นนะ นี่ หนึ่งสองสามเบาะมีมาเต็มเลยนะ สี่ห้านี่ นี่เบาะนั่งเดี่ยว มีรอยขาดนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะ แต่ไม่ใช่ปัญหาหรอก เบาะมีมาเต็มอยู่นะ นี่เบาะมีมาเต็มเลยด้านหลัง ด้านหลังนี่อุ้ยด้านหลังได้นะ สภาพด้านหลังได้เลย นี่เดี๋ยวพาดูทีละรายละเอียด เหมือนแบบลูกค้าดูดูด้วยตาเปล่าเลยเหมือนผมรีวิวให้อ่ะมีรอยขาดตรงนี้หน่อยนึงนะครับนี่ แต่เบาะมีมาเต็ม ผมจะรีวิวให้ชัดเจนให้ลูกค้าเห็นเลยครับว่า อะไรยังไงจุดไหนบ้าง นี่เหมือนเรามาดูเองกับตาเลย นี่ผ้าหลังคา ผ้าหลังคานี่ ตุ๊บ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 มีรอยย่นหน่อยนึงอยู่นะครับ นี่มีตรงนี้เห็นไหม แต่ก็ได้อยู่เต็มอยู่ดูเต็ม บังแดด ผ้าบังแดด ผ้าบังแดดข้างข้างข้างกระจกข้างประตูมีมาครบนะครับ กระจกสามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้หนึ่งสองเลื่อนได้ ด้านหลังก็เลื่อนได้ กระจกเป็นแบบเลื่อนได้เลยนะครับ นี่เลื่อนได้ ตัวกลางตัวตัวนี้ก็เลื่อนได้ ฝั่งด้านหลังนี้ก็เลื่อนได้นะครับ นี่ ดีข้อดีคันนี้คือกระจกเลื่อนได้ทั้งทุกบานเลย นี่ เออเดี๋ยวลืมให้ดูที่วางแก้วน้ำนี่สภาพที่วางแก้วน้ำลำโพงอะไรมีมาครบนะครับ มีมาครบเลย นี่มีมาครบทุกอย่าง มีมาครบ นี่ที่วางแก้วน้ำอันนี้กรพับนี่ มีมาครบ เดี๋ยวให้ดู เวลาเราวางแก้วน้ำวางนั่นวางนี่ นี่เห็นไหมเต็มเต็มดูได้ดูดีอยู่นะ ดูได้อยู่ดีอยู่นี่นะครับ มาดูฝาท้ายกันบ้าง อันนี้คือฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายผมให้ดูแบบเต็มๆแล้วนะ กระจกมองข้างมีมาครบนะครับ กระจกมองข้างมีมาครบ อันนี้ยางหลัง ดอกยางผมบอกว่าเหลือใช้ก็คือเหลือใช้ครับคุยกันตามตรงหนึ่งเก้าห้าของสิบสี่นี่ เห็นไหม อันนี้คือสภาพด้านซ้าย ดูเต็มดูสวยดูงาม นี่ฝาท้าย ลูกค้าจะถามว่าฝาท้ายเปิดได้ไหมครับเฮีย ฝาท้ายเปิดได้ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่ เอกสารของรถหลวงคือเขาถอดป้ายอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาต้องแจ้งจอดก่อนขายทอดตลาดนะครับ นี่ ฝาท้าย เปิดท้ายขึ้นมาปั๊บ นิ่มนะครับ นิ่มดูเสียง ไม่มีอีทไม่มีอาร์ตไม่มีเอิร์ธเลย นี่เบาะหลังเต็มๆเลย คันนี้ได้รถมาคือเบาะเต็มมากคันเนี้ยนี่มีมาครบ ฝั่งด้านขวา นี่ด้านขวาดูกันเต็มๆนี่ด้านขวา นี่ ได้นะ สภาพด้านขวา แต่ผมไม่ได้ฝาครอบมาด้วยอันนึงเดี๋ยวหาดูที่ร้านให้ว่าฝาครอบมีหรือเปล่า มันได้มาประมูลมาอย่างนี้ก็เอาเงี้ยหลังคาได้นะครับหลังคาแห้งเลยล่ะเนี่ยผมยืนทิ้งสูงให้ดูเลย ดูรถเต็มๆเวลาเรายืน นี่ เห็นไหมคันนี้ตัวจริงสวยนะครับ สวยตัวจริงสวย กัดฟันสู้ราคา เพื่อ เอฟ ซี ด้านหน้าเออเออซับประตูข้างคนขับก่อน สิไปด้านหน้าอย่างเดียวปะประตูข้างคนขับ โอ้โหซับเอาเรื่องว่ะกระจกมือหมุนปกตินะครับ ขึ้นลงได้ปกติเลยมือหมุน ขึ้นลงได้ปกติทุกอย่าง ขึ้นลงได้ปกติ ขึ้นง่ายลงง่ายเบาะคู่หน้านี่ เบาะด้านหน้า เบาะด้านหน้าได้อยู่นะครับที่นั่งคนกลางก็มีเบาะคนขับเบาะคนขับมีรอยขาดนะครับลูกค้ามีรอยขาดนะ นี่มีรอยขาดตรงนี้นะครับนี่มีรอยขาด นี่ภายในคอนโซลวงพวงมาลัยวงพวงพวงมาลัยได้อยู่นะครับ พอได้อยู่นี่เรือนไม้ วงพวงมาลัยเรือนไม้นี่ ลูกพี่ปะ มาถามราคา พันห้า นี่มีมาต้มมีมาเต็มเลยนะครับ ด้านหน้าที่สตาร์ทเครื่อง ด้านหน้านี่ น่าจะประมาณนี้ ด้านหน้าเครื่องดีมากนะครับเครื่องดีมาก สอง แอล เครื่อง สอง แอล สองพันห้า สอง แอล สองพันห้า สตาร์ทเครื่องแล้วครับเปิดเปิดเปิดเบาะเบิ้งเครื่องข้าวหนึ่งสตาร์ทเครื่องยังยังขับไปสตาร์ทบิดบอบิดสตาร์ทเสื้อบิดบิดสตาร์ทเลย บิดสตาร์ทอ่าพออย่าเฝ้า ภาพเบาะเบิ้งเครื่องนะเปิดฟ้าคอว่าวครับเบ่งไอเบ่งนะ นี่ ปั๊บทำง่ายอะไรง่าย ถ้าเราว่าอะไรง่ายๆค้าขายก็ง่ายไปหมดครับไม่ใช่เรื่องยากเลย อ่าเบิ้งดิ อ่า ดูแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว power ครับ power นี่ power ครับ เครื่องดีเครื่องดีรถหลวงเขาใช้งานน้อยเครื่องดีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลยเครื่องเครื่องดีมาก เสียงเครื่องในกล้องอ่ะแต่เสียงของผมฟังเนี่ยเสียงนิ่มมากนะครับบอกลูกค้าเลยอาทิตย์เอาบอลลงลองขับเลยเทสเลย ให้ลูกค้าเบิ้งพอรถมันขับมาแต่บุรีรัมย์อยู่แล้วดีอยู่แล้ว เอาบอลลง เดี๋ยวผมจะให้ ทิศสังเดินหน้าถึงถึงหน้าร้านถึงหน้าตรงนู้นแล้วก็ถอยหลังให้ดูเพราะว่าพื้นที่ผมมันจะแคบสักหน่อยจะให้จะให้ดูแบบเต็มๆเลยอ่ะ เทียดเทียด เทียด ถอยหลังฮอดถนนก่อนเด้อยังเดินหน้าเงี้ยวๆฮอดพุ่น เบรกเบิกดีหมดนะครับระบบเบรกระบบอะไรโอเคเลย เทสดีหมด คลิปนี้จะ หลายนาทีสักหน่อยเพราะว่าผมจะให้ดูแบบเหมือนแบบลูกค้ามาดูเองเลย ตาผมดูให้เหมือนลูกค้าดูเองเลย ถอยหลังอีกถอยหลังอีก เบรกแต่ละเทียหัวแทบกินอ่ะ จึ๊กเออไป นี่ ไป ไปท้ายออกนะครับออกก็ดิ ไปอีกห้อนากูดังเลยห้อนากูดังเลย ไปห้อนากูดังเลย ไปพูดเลยพูดเลยถึงนากูดังเลย ไปไปไป นี่เดินยาวๆ ดู นี่ไฟเบรกออกหมดเอาถอยมาถอยมา ถอย ถอยดิถอยมา นี่นะครับ นี่ไฟถอยก็ออกนะถอยมาถอยจอดมังเก้าถอยจอดมังเก้า ถอยมาจอดมังเก้า เอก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  ถอยอีกเลยถอยอีกเลยครับถอยอีกเลย ถอยอีกเลย พอ พอเออเอาโจ๊กขึ้นดับเอาโจ๊กขึ้นแล้วก็ดับดับเครื่องเลย นี่เบรกมือดังเอียกเลยเมื่อกี้นี่ โอ้คันนี้สภาพใดนะรถตู้คันนี้สภาพถือว่าโอเคแล้วแหละประมูลรถหลวงมา ยางดีทั้งอ่าสี่เส้นเลยนะครับยางดีทั้งสี่เส้นหนึ่งเก้าห้าขอบสิบสี่ยางดีทั้งสี่เส้น ดีอย่างหนึ่งคือ อ่าเราติดฟิล์ม รถตู้อะฟิล์มมืดอะมันดีอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยร้อน เวลาเราขับนั่นขับนี่รับส่งนักเรียนนะสบายเลย แจ้งราคานะครับถูกใจโทรมาคุยกันเดี๋ยวลดให้ รถตู้คันนี้จะไปอยู่จังหวัดไหนรอดูกันนะครับ หกหมื่นเก้าพันบาทนะ หกหมื่นเก้าพันบาทลองดูรถตู้กับสภาพเนี้ยคุ้มไหมลองดูว่าคุ้มหรือเปล่า สำหรับผมอ่ะรถรถมือสองเราประมูลมาน่ะจะให้เต็มร้อยเหมือนรถใหม่มันเป็นไปไม่ได้ครับแต่หนึ่งคือ ที่ผมบอกลูกค้าคือผม test เองขับเองลูกน้องขับมาถามเขาดีไหมใจเขาใจเราลูกค้าซื้อก็อยากต้องการสิ่งที่ดีผมขายผมบอกตามตรงว่าจุดนี้จุดนี้เป็นยังไงจุดไหนไม่ดีผมชี้บอกลูกค้าผมค้าขายผมพูดตรงมากนะครับ นี่นะหกหมื่นเก้าพันบาทเบอร์ติดต่อทางร้านศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง หกหมื่นเก้าพัน บาทสภาพนี้คุ้มไหมลูกค้าลองคำนวณดูปัดน้ำฝนเราออกหมดนะครับ ปัดน้ำฝนไฟตาไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยออกทุกอย่าง ขอบพระคุณ เอฟ ซี มากและขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณทุกยอดติดตาม คำพูดในวาจาไหนที่ไม่สุภาพต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี มากครับขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ